คุยไปเรื่อย โดยนายจู
สวัสดีครับท่านผู้ฟังในเพจและ YouTube ช่อง World of Voice Podcast ทุกท่านครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ ในรายการใหม่แกะกล่องนะครับ ในรายการคุยไปเรื่อยกับนายโจนะครับผม พบกับผมนะครับ โจนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องรายการกันก่อนนะครับ ก็รายการนี้นะครับ เป็นรายการที่จะเป็นการแบบว่าเหมือนมาคุยเพื่อนๆนะเนาะปัญหาพวกสังคมมั่งอะไรบ้างอะนะตามสไตล์ครับ คุยไปเรื่อยกับนายจูนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ ผมก็จะใช้ชื่อรายการว่าบ่นไปเรื่อยกับนายจูแต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับบ่นเหมือนพวกคนแก่เลยเฮ้ยไม่เอานะ ก็นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงฟุตบอลนะครับ ที่เพิ่งจบไปนะครับ ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจบไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการลุ้นต่างๆในโคตรสนุกเลยครับ ก็แชมป์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรองแชมป์นะครับแมนยูนะครับ อันดับสามนะครับลิเวอร์พูลอันดับสี่เชลซีนะครับ อันดับห้าเลสเตอร์นะครับ อันดับหกเวสต์แฮมครับ ก็ผมต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าผมนะครับเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ก็ปีนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่ลุ้นได้โคตรมันเลยครับ หลายอารมณ์มากครับ แบบโอ้โห ตอนผมนอนดูบอลเนี่ย มันแบบว่าสุดยอดไปเลยครับ แบบมันต้องลุ้นหลายสนามพร้อมกันนะครับ อารมณ์มันพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาแบบโห เดี๋ยวดีใจสุด เดี๋ยวเศร้าใจสุดๆอะไรเงี้ยแบบโห แบบว่ามือครับจิกเตียงเลยครับ โอ้โหกอดหมอนข้างแน่นมากครับ ตอนลุ้นบอลนะครับ เออ ก็ปีนี้นะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับแมนยูเอ้ยแมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลเชลซีนะครับ ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนอันดับที่ห้าและอันดับที่หกนะครับเลสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ไปฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ทีมอันดับเจ็ดนะครับ ไปรายการฟุตบอลยูโรยูโรป้ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ถ้าผู้ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ นะครับ แชมป์ ลีกที่ ผมทราบทราบมานะครับก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ สามสามลีกใหญ่ๆนะครับก็ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์นะครับ ส่วนฟุตบอล กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับเป็นแชมป์นะครับ ก็ฟุตบอล ลาลิก้าสเปนนะครับก็ ดินดีกับซัวเรสนะครับ ที่สามารถพาแอตมาดริดเป็นแชมป์ได้นะครับ เนื่องจากว่า บาร์เซโลนานะครับ โอ้โหไม่ทราบว่าคิดอะไรอยู่นะครับ ก็ คิดว่าซัวเรสแก่ไปอะไรก็นะครับเลยขายต่อให้แอตมาดริดก็เลยเป็นอาวุธที่กลับมา ทำร้ายตัวเองนะครับผม ก็ นะ บาร์ซ่า ที่ขายซัวเรสออกไปนะครับเนื่องจากว่าเกิดจากการที่ บอร์ดบริหารคนเก่าครับ บาโตเมลนะครับดำเนินนโยบายต่างๆผิดพลาดนะครับ จึงทำให้เกิดผล ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ ก็ อ่าคุยเรื่องอะไรต่อดีวะเออเดี๋ยวนะ อ๋อคือออกแล้ว เออ สัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่บอลลีกจบไปหมดแล้วนะครับก็ ในกลางสัปดาห์นะครับก็จะเป็นฟุตบอลรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างนะครับ เรือดำน้ำนะครับสีเหลืองนะครับเบียร์เรลจากสเปนนะครับ ชิงกับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังกฤษนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ โอเล กุนนาร์ โซลชานะครับผู้จัดการทีมแมนยูนะครับ จะสามารถ มีลุ้นแชมป์ เป็นครั้งรายการแรกหลังจากที่ตัวเองได้เข้ามารับตำแหน่งนะครับ ก็ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยมาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ก็เป็นการลุ้นกันนะครับว่าทีมจากอังกฤษนะครับ จะได้แชมป์หรือไม่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับบียาร์เรลครับ และไฮไลท์สำคัญของสัปดาห์นี้นะครับ ไฮไลท์ ไฮไลท์สำคัญสำหรับสัปดาห์จะมาถึงนี้นะครับ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งจะเป็นการชิงกันเองของทีมจากอังกฤษนะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะชิงกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ซึ่ง รายการนี้นะครับ ทั้งสองทีมนะครับรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมานะครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ อ่า เชลซีนะครับ ชนะเรอัลมาดริดนะครับ ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับโอ้โห นักเตะที่ได้รับตำแหน่ง Man of the Match นะครับคือเอ็นโกโลกองเต้นะครับ และที่สำคัญนะครับซิตี้นะครับ ก็ สามารถเอาชนะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้นะครับโห ก็เลยเข้ามาชิงกันนะครับเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า อย่างน้อยนะครับทีมจากอังกฤษ จะมีบอลยุโรปติดมือแน่ๆแล้วนะครับเพราะว่าเป็นการชิงกันเองของ ทีมจากอังกฤษเองนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนยูโรป้านะครับถ้าเกิดว่าแมนยูได้ก็จะเป็นการแบบ ที่ทีมจากยุโรปทีมจากอังกฤษนะครับ ครองลีกยุโรปนะครับไม่ใช่ครับไม่ได้ครองลีกสิ ครองฟุตบอลยุโรปนะครับ หรือฟุตบอลทั่วยุโรปนี่เองนะฮะ เอ้ยเป็นไรเนี่ยเออผมก็ พูดไปเรื่อยนะ ก็ นั่นแหละ ครับ ก็ ถ้าหลังจากบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจบแล้วนะครับก็ อีกประมาณไม่ถึงเดือนนะครับไม่ถึงสองอาทิตย์ด้วย ก็จะมีศึกบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับซึ่ง เลื่อนมาแข่งปีนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ จึงทำให้ไม่สามารถแข่งได้ในปีที่แล้วครับ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดแล้วเรียก สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ปะก็ไม่รู้เนี่ย เออเรียกไม่ได้หรอกเพราะว่า มันเป็นทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบ นะครับ ครับ ส่วนรายการฟุตบอลที่น่าสนใจก็ คือประมาณนี้ครับแต่ว่า ผมขอพูดในฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะครับที่ลุ้นทีมตัวเองมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่า จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับเนื่องจากว่า เคยหลุดไปอยู่อันดับแปดของตารางนะครับซึ่ง คะแนน ตามหลังค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง ต้องมาลุ้นในช่วงห้านัดสุดท้ายนะครับซึ่ง ลิเวอร์พูลก็ต้องชนะให้ได้ทั้งห้านัดนะครับถึงจะมีโอกาสได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่า ลิเวอร์พูลทำได้ครับ ด้วยการเอาชนะติดต่อกันห้านัดรวดนะครับ เริ่มจากการที่เอาชนะเซาแธมป์ตัน สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศึกที่หนักที่สุดคือตอนวันแดงเดือดนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า โอกาสชนะก็น่าจะยากนะครับในความคิดเพราะว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ แบบ มีผลงานที่ดีกว่าชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับ แต่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะครับเมื่อ ลิเวอร์พูลนะครับ สามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สี่ประตูต่อสองนะครับโหโคตรสุดยอดครับ และ นัดที่เป็นไฮไลท์ที่ผมคิดว่าดราม่าที่สุดนะครับคือนัดที่บุกไปเยือนเวสต์บรอมนะครับซึ่ง แมนลิเวอร์พูลนะครับ โดนนำไปก่อนนะครับ แล้วก็ตีเสมอได้ตอนครึ่งแรกครับโอ้โหเสมอหนึ่งหนึ่งปุ๊บก็ลุ้นไปถึงท้ายเกมนะครับ ลุ้นไปถึงท้ายเกม จนกระทั่งนาทีสุดท้ายนะครับทดเจ็บนาทีสุดท้าย เมื่ออาริซงเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูนะครับขึ้นไปหม่งลูกเตะมุมนะครับ โอ้โห ผมนี่ อาการออกแล้วครับดีใจสุดๆครับไม่อยากเชื่อว่า จะมีปาฏิหาริย์นะครับโอ้โห กองหน้ายิงกันไม่ได้ครับผู้รักษาประตูแล้วมายิงเองครับมัน โคตรสุดยอดไหมล่ะครับปาฏิหาริย์มาแล้วอะไรเงี้ยแบบโอ้โหดีใจสุดๆครับ ก็นะครับ อีกสองนัดที่เหลือนะครับก็เป็นการชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ นะครับไปเยือนครับ แล้วก็ นัดสุดท้ายนะครับ เป็นการเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่า ลิเวอร์พูลได้ที่สามนะครับแต่ก็ เป็นที่เสียดายเล็กน้อยนะครับเมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ไม่ได้รางวัลดาวซัลโวนะครับ เนื่องจากว่าแพ้แฮร์รี่เคนไปหนึ่งประตูนะครับแฮร์รี่เคนนะครับทั้งฤดูกาลยิงได้ยี่สิบสามประตูนะครับ แล้วก็ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับยี่สิบสองประตูครับ ครับ สำหรับรางวัลดาวซัลโว สูงสุดของยุโรปนะครับ ได้แก่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ ศูนย์หน้าจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ยิงไปนะครับทั้งฤดูกาลทั้งหมดนะครับ สี่สิบเอ็ดประตูครับโอ้โห ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งแค่สามสิบสี่นัดแต่ว่าสามารถยิงได้สี่สิบเอ็ดประตูนี่ถือว่า โคตรสุดยอดครับ คนหรืออะไรกันนั่นเอ้ยโคตรสุดยอดเลยครับ ครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ โควิดกำลังระบาดนะครับหนักด้วยก็ ขอให้ แฟนๆรายการทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะรอดไปด้วยกันครับ ก็ อยู่บ้านก็ หาอะไรทำแก้เหงาอะไรไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าแบบว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ผมนะครับก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตาม เพจ Facebook World of voice podcast แล้วก็ช่อง YouTube Channel World of voice podcast กันด้วยนะครับเพื่อจะได้รับฟังรายการดีๆต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ซึ่ง รายการนะครับ คุยไปเรื่อยกับนายจูนะครับ ก็จะมาเจอกับเพื่อนๆได้ใหม่ ในโอกาสต่อไปครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ